ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยบ่เลิกเนาะค่ะมื้อนี้รวยบ่เลิกก็ได้พา FC ทุกๆท่านมาตามต่อเลขพ่อเรืองเนาะค่ะ หลังจากงวดที่แล้วนี่เข้า93ตรงๆเนาะค่ะ แต่ว่าหั้งบ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะค่ะ แต่ว่าก็มี93เนาะ คัน FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามในให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะ เอาบัดนี้เราไป ถามเบิ่งพ่อเรืองว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้เนาะเพิ่นสิวงให้ตัวใดหรือเพิ่นสิฝันว่าจั่งใดก็เข้าไปติดตามพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ไปไปของข่อย
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อเรื่องครับ
สวัสดีค่
ับพ่อเรื่อง
ผมสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อเรืองสวัสดีค่ะ
ผม เนาะตามต่อตัวมื้อนี้เนาะมื้อวานนี่ก็ตามแล้ว
หนาวตัว มื้อนี้ก็หนาว
มื้อนี้ก็ตามต่อ
มื้อนี้มาตามนัดหมายพร้อมเด้
โอ้ตามนะโอ้มื้อนี้เพิ่นนัดไว้เนาะเริ่มข้าวอืม
ครับแม่น เพราะว่ามื้อเรื่องนี้เอ้ยมื้อเรื่องซะ
มื้อเรื่อง มื้อเรื่องว่าน
มื้อเรื่องว่านมื้อวานนี้มาตอนแรกว่าจะได้ชุดชุดตัดนะครับ
อืม ชุดตัด
แต่ว่าตัดบ่ทันแล้วว่าซั่น
ตัดยังวันแล้ว ตอนนี้ฝนเลียอยู่เลียเลียบ่ดีปานใด
เลยพอดีตัดบ่ขาดแม่นบ่
ตัดบ่ขาด
แต่ว่าก็มื้อวานนี้มีความฝันอยู่เดะเล่าสู่ฟังโอ้ฟังความฝันแล้ว
เพิ่นเลย
เพิ่นเป็นตาเป็นตัวเลขคักๆที่ฝันเมื่อวานนี้
บ่ เอ้าฝันเมื่อวานโอ้เมื่อวานบ่ได้มาค่ะไปนอนเฝ้าลูกอยู่โรงพยาบาลเมื่อวานนี่ลูกบ่สำบายเอาจั่งซี้พอเรื่องเมื่อวานฝันจั่งใดฟังสดๆกันจักบาทอีกแหน่เปียง
ครับ เอาอีกจักรอบแม่นบ่
เอาอีกจักรอบเอาอีกจักรอบ เพราะว่ามันสิได้ความยาวนะ
ไม่ ฝัน ฝันว่าไปพ่อคนตายนั่งอยู่รถเข็นน่ะแหม
ครับ
ตายแล้วจักตายแต่ยามไหน
ตายคารถเข็น
ตายค่ารถเข็น จนน้ำอยังนี่ไหลอาบน้ำบริเวณนั้น
รถเข็นคนพิการแม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
บัดนี้มีเล็กน้อยที่ไปทำความสะอาดว่าเป็นพ่อว่าซั่น
อืม
เอ๊ะว่าซั่นมันกวดน้ำเนียงน้ำเหม็นหนี
ครับผม
มันเกิดมันสิเป็น ผู้ชายนั่งตาย มันสิเป็นสภาพอันงวดอันเลขตัวงวดศูนย์สามตะกี้บอกคือผู้ชายกอดกันตีกันตายนะ
อืม ครับ
มันเป็นศูนย์หานี่เนาะเลขมันศูนย์หาหาศูนย์นี่
ครับ ครับ
จำมันได้งวดนี้คือสิมันคือสิเที่ยวออกแต่หาศูนย์ศูนย์หาอยู่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงเด้อมันบ่ไปไสบ่
อืม รถเข็นเด้ นั่งอยู่รถเข็นเด้
จังว่า
ตายสองคนบ่นี่ได้ยินว่า
ตายสองพู้นบ่
อืม ผู้หนึ่งจักแม่นไผอีกตายอยู่ข้างกันกันไปทั้งผู้อีก
ตายรถเข็นทั้งสองคนบ่
บ่บ่รถเข็นผู้เดียว
บ่ อืม
เอ๊ะผู้ชายตายอีกแล้ว
อืม แปลกเนาะตายแต่ผู้ชายผู้หญิงคือบ่ตายนำแหน่
อืม
จังว่า
ผู้หญิงอยู่ยง
คือหลายเสียติ
ผู้หญิง
คงกระพัน
เออบ่
หายใจ
มันคือหลายเสียติ
บ่หมายถึงความฝัน ความฝันบ่เรื่องนี่แต่นี่คือบ่เห็นผู้หญิงตาย แต่ว่าก็แปลกเพราะผู้ชายนำหาแม่นบ่
ผู้ชายนำหา
เนาะก็ก็ก็ชี้ไปจักหน่อยอยู่เดะตัวในในในความฝันน่ะ
อืม ครับผม
บ่ทันจบเดะยังมีอีกฝันต่ออีกอยู่
ฝันมื้อหึง
ฝันมื้อวานนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นมีสองฝัน
มือต่อกัน
บ่
อืม
โอ้ มื้อวานฝัน อั่น คืนนอนคืนเดียวฝันสองเที่ย
สองเที่ย
ลุกขึ้นมาเหี่ยวกลับคืนไปฝันอีก
ฝันอีกแม่นอีหลี
โอ้
ฝันบัดนี้ไปถอดรถพ่วงซาเล้งนี่ออกคันนี่น่ะ
บ่
คืองวดมันอันถอดไปเล็กน้อยซี่ว่าอย่างหัวน่ะ
ครับ
เรียกมันมีเกียรติศูนย์บ่อยู่หั่น
ครับ
อืม
งวดนี้ถอด ถอดไปจั่งใดบัด
ถอดแล้วก็ชี้ให้อัน คนมี
คนมีโชคครับ
คนมีโซ่ขับคอยเป็นผู้ซ่อน
ขับบัดนี้ขับมอไซค์บ่รึขับพ่วง
ขับมอเตอร์ไซค์
บ่
คอยเป็นขึ้นคนซ้อนเน่า
อืม
ขี่ไปปาดหน้าเล็กน้อย เขาไล่ตีดิ
จักหน่อย
หนีหนีเขา
บ่
มันกระสุนว่าอันเล็กน้อย
อืม
พี่โซ่ก็จี้ว่าตันขี่รถหนี
ครับ
<laughs> ไปแล้วเอารถคันนี้น่ะ ไปเสี่ยง
ครับ
ไปเสี่ยงไว้ย่านเขาไม่เห็นรถ
อืม
ให้ว่าลี่หั้นนะ
นี่
ย้านตาย
ครับ
ท่านตาย
ครับ
โอ้ย
อืม อ้าว แล้วบัดนี้เราสิตีจั่งใดบัดนี้พ่อ
ฮะ
เราสิตีแนวใดบาดนี้
จังว่าเนี่ยกะตีกะตีบ่แม่น0550คือเก่าหั่นบ่เนี่ยคือสิออกแต่ตัวเก่า
บ่
อย่าพึ่ง
ผมมีความมั่นใจว่าจั่งซั้น เราปล่อยแต่เลขแปะ5005นี่บ่ต้องปล่อยตัวอื่นดอก
ยังบ่ทันตีก็ได้ใจเย็นๆนะครับ
เออเออ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันอีกแล้ว
แหน่เมื่อคืนฝันอีกแล้ว
ฝันจะนี่
ฮ้วย โอ้
นี่ล่ะจุดสำคัญเลยเมื่อคืนนี่
ย ว่า
เป็นตัวยืนยันเลยพ่อเรื่อง
โอ้ ย
ได้เวลาของพ่อเรื่องแล้วเล่าต่อเลยครับพ่อเรื่อง
ฝัน
คมเข้ม
ฝันไปพ่อหมู่บักอันเก่าน่ะบักอัน
อย่าว่า
มันมันตายไปแล้วนะ
โอ้ อ้าย อ้ายเก่าหั้นน่ะ
เออ
ฮ้วย คันฝันเห็นอ้ายนั่นเลขเข้าโลดเดะ
เรียกเขา
ให้สังเกตดีดีหลายงวดที่ผ่านมาคันฝันเห็นไอ้หมู่เจ้าน่ะ ผู้ที่ตายไปอ้ายนี่
อืม
เลขเข้าโลด
งวดนั้นก็ฝันเห็นมันก็เรียกออกศูนย์หก
ครับ
บัดนี้มาฝันเห็นอีกว่างหันยังเว้าอยู่เนี่ย
ครับ
มันออกเก้าสาม
ครับ
เรียกอัน นอกไปเก้าสามอืม
อื ม
เมื่อคืนฝันเห็นมันอีก
บ่
อืม งวดนั่นเด้งวดที่ออก50น่ะ
อืม เจ้า
อืม
ที่ขี่จักรยานไปกระโดด ไอ้
กระโดดคู่เออเออนั่นน่ะ
ลูกระนาดน่ะ ลูกระนาดกลางถนนน่ะ
อืม
ประสักลงน่ะ ตาย
เออ
อืม
ตายแล้วตายอีก
เออ
งวดนั้นออก 50
หมู่น่ะ นั่น
เออ
เอาเอาจั่งซี้ซะก่อนสินอนเจ้าจุดธูปแล้วก็อธิษฐานบอกว่ามึงอย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อเพื่อนเอ้ยว่าซั่นเด้อเลขเราสิได้เข้าตลอดเดะ
เออ
ไปเมื่อคืนมันใส่ตรงอยู่โอ้ยป่านี่มามามาว่าซั่นมันว่า
เออ
เออ
ป่า
ครับ
น้ำมันไหลอาบลงน้ำทางมาทางคนไป
ครับ ใส่ตรง
เออใส่ตรงใส่
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังตรง
สิบ่ตรงบ่หึ
ตะไคร้
โอ้โฮ ไม่ใช่
บ่แม่นตะ
ไม่ใช่ตาข่ายดักปลาเขาเรียกอะไรนะตงนะ
ยามน้ำไหลแล้วบ่แม่นอวนติ
อวน คล้ายๆอวนบ่
ไม่อวน อวนได้ลาก ไอ้นี่ไม่ได้ลาก
เออ
คือไปผูกไว้ปากท่อซื่อๆ
เออ เออ
เออ
ตอบบ่ถูกเลยบัด
ยามน้ำมันไหลน้ำไหลมาเราเอา
เออ
เออ
ไปไปกางรัดไว้
อา
แล้วก็เฮ็ดเป็น
มันเป็นตรงคือเก่าล่ะติโอ้
เป็นตรงเออ
ต้อง
มันเป็นตรง
สรุปแล้วก็เป็นตรงคือเก่า
ตรงตรงเอาป่านะ
เออ
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนาะ
เออ เออ
เออ ไปรองเอาปลา
เออ
ตาข่ายรองปลา เออ นั่น
ฮะบ่อย่าว่าบ่แม่นดอก
ตาข่ายรองปลา
บ่แม่น
บ่แม่น
ว่า
บ่เอาอิหยังก็ซ้ำเถาะอา
เอา เอาอิหยังก็ตามเถอะเอา
เออ
เออ
เว้าเว้าเถอะว่านี่อยากจะฟังเลขแล้ว
บัดนี้ปลาคอกันแล่นมานำทางทางคนย่างทางเกียนน้ำก็เต็มแน่นนึดนัดนึดนัดนัดเข้าทงมัน
ครับ ครับ
ปลามามา
ปลาแล่นเข้าตรงเต็มเลย
เออ มันว่าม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 าเอาปลามกันว่าซั่น
อืม
หมู่นั่นน่ะบอก
ครับ
มื้อหนึ่งมัน มื้อไหนหึฝันแก้กันบางไว้ๆมันฝันว่าห้ามกินแล่นน่ะ
อืม
มันว่ามึงอย่ากินแล่นเด้อว่าเบิ่งสองสามมื้อ
อืม
โอ้ยก็จักดอกเนาะผมบ่ได้ฝันนำแหม
ว่าอั่นหมู่เฮาก็ยังออกคลิปอยู่บ่แม่นบ่
บ่กินแล่นบ่
เออ เออ มันว่าหอลงมาน่ะแล่นตัวนั้น
อืม
ไปอุ้มเอามันมาบักโดโดดใส่
โอ
ปล่อ้ยมื้อไหนหมู่เฮา
อุ๊ย มันตั้งแต่งวดก่อนพู้นตั่ว
แม่นอยู่บ่ว่างวด
แม่น
อืม
นี้นี่จำมันได้คือกัน
บัดบัดนี้เรามาตั้งข้อสังเกต ทุกครั้งที่ฝันเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้นี่ เลขบ่เรื่องเข้าตลอดนี่เป็นเลขเป็นเบอร์เป็น
เข้าตลอด
อ่า
เป็นเลขรถบัดนี้
เออ เป็นเลขโลดคันฝันเห็นอ้ายนี่วันต่อไป
อา
แล้วบัดนี้ งวดนี้เนี่ย มีเป็นโตบ่เป็นให้เป็นโตบ่รึสิมาตีเอาบ่ปลานั่นบ่ปลากับต่งนั่นบ่ตีรึจั่ง
จักสิตีอายุมันตั่ว
เราเกิดพ.ศ. 05
05มันก็61ปีพอดีเบิ่งนี่ก็
โอ้ โอ้
ย่าง61 แล้วเดะ
ย 05อีกแล้ว
จั่งว่าอั่นตัวข้อยว่ามันคือออกนำแต่ 05
ก็ยังว่างวเลขนั้นเลขออก50 งวดนั้น
ครับอืม
งวดที่ อั่น ขี่จักรยานไปโดด
อา
ไอ้
ลูกแล้วนั่น
ลูกระนาดน่ะ
อา
อืม
แล้วก็ตายอีกน่ะ
อืม
อืม
05งวดนั้น
อืม
โอ๊ย50มันออก
อืม50แม่น
ครับ ออกลางมั้ง
ออกล่าง50
ครับ บัดนี้เราสิตีจั่งใดในส่วนเลขเบอร์พ่อเรืองคันฝันจั่งซี้น่ะเราสิตีจั่งใดเลขเอาเอานี่ละเอาฝันเมื่อคืนนี่ละ
ฝันเมื่อคืนหั้นตีก็สิแต่ป่านี่มันเข้าตรงจักสิตีจั่งใดบ่ตีตีอั่นอายุเกิดมนุษย์
บ่
เกิด05อายุ61ปีก็พอตั่ว
อืม เกิด05อายุ61ปี
อืม
งวดนี้ล่ะงวดสิมา61
แม่น
อืม61 71นี่งวดนี้ล่ะสิมา
1771นี่ล่ะ
ครับผม
อืมก็เรียกก็ให้เท่านี้ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
คือสรุปแล้วมีเท่านี้เนาะเลขเนาะ
มีเท่านี้
เว้นไว้แต่มื้อแลงสิฝันอีก
แม่น
เอาเอาโซ่บ่นี่บ่เรื่องยกรถครับผม FC เพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่เนาะเออเอา
เนี่ย
อืมกินข้าวกินน้ำไปแล้วบ่เรื่องนี่
โอ้ยกินหมกไก่
โอ้หมกไก่
ไก่หมกไก่เนี่ยไปเยอะ
อืมเดี๋ยวจะฟ้าวโทรเถอะผู้โทรก็ได้ใจเย็นเด้อ
ว่าอะไรยายเอ้ย
อืม
มีธุระหยัง
เอา นี่ล่ะเนาะเลขเนาะ
นี่ละ
ก็มีเลขทั้งเบิด เอ่อหกเจ็ดชุดนะครับ
หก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 อันเดียวกันนะนี่นะ
อ้าวนี่คือเขียนซ้ำดูแท้ซั่น
เอ้าเลขสูตรกับเลขฝันดิเดี๋ยวนี้
โอ้มันมาตรงกับสูตรซะบ่
มันตรงนั่นตัว
อื
ก็แยกให้
ม
FC เพิ่นเบิ่งได้แหมเห็นว่าก็ได้
โอ้โอ้โอ้เออโอ้ยอย่าแยกตัวเลขตัวเดียวกันเนาะ
เลขเลข บ่เลขฝันนี่ตีตีตี ตีนำบ่61ครับตีผมสิเขียน61เป็นเลขฝันนำ
เดี๋ยวก็อายุนี่
มันมันอยู่นำกันแล้วบ่ต้องตีดอกเพราะ
เออ
บ่
ว่ามันเป็นเลขอันเดียวกันเพราะว่ามันมาตรงกันเออให้เพิ่นฟังเอาซะ
เอาให้เพิ่นฟังเอาเนาะให้เพิ่นฟังเอา เนี่ย
ถ้าสิแยกออกมาก็เต็มหน้ากระดานมันคือเลขหลายตัวสินะ
เอาขึ้นบ่
ครับ
อยากเฮ็ดหยังหูมือกันว่าแม่นอุ้มไก่
เอาบัดนี้ก็มาเบิ่งนะครับ ในส่วนตัวเลขของพ่อเรืองภูมิกกโพนะครับงวดวันที่
ครับ
30ธันวาคม 2565ครับผมในส่วนของเลขนี่แยกย่อยออกมาเป็นสองกรณีอ่าคือกรณีฝันกับกรณีเลขคำนวณอ่า
เอ้าคือดังดีแต่โทรศัพท์นี่ฮึ
โทรศัพท์อยู่ไหนปิดเสียงสิ
ซึ่งเลขนั้นมาตรงกันเด้
พี่ไหม
บ่
เออปิดเสียงหน่อยได้ไหม
อืม อืม
น่ะ
ซึ่ง
อ๋อเอาเพิ่นว่า
ซึ่งเลขมาตรงกัน
ครับมาตรงกันกับเลขฝัน
อ่ามาตรงกันคำนวณกับฝันตรงกัน ก็เลยมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ชัดเจนเลยเด้
ครับ
มื้อนี้เนาะมีตัวเน้นตัวฟันให้แล้วเนาะชัดเจนแล้วเอาบัดนี้สรุปให้เพิ่นฟังในบัดนี้เจ้า
เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเบิ่งเลขสูตรก่อน
อ่า
ก่อนหน้านั้นมี 24 คู่ 24 ตัวเลขสูตรเนี่ย 24 หางเนาะ
อืม
มานี่นี่ครับพอเรื่องรับปากว่า ถ้ามื้อนี้บ่ได้เลขตัดนี่
ก็คือบ่ได้
ก็คือบ่ได้ <laughs>
ก็คือว่าได้ถ้าฝนเลียอยู่ก็ยังว่า
แต่ว่า แต่ว่าได้แล้วครับพอเรื่องจาก 24 คัดเน้นๆออกมาเหลือ 6 ครับผม
เหลือหก
ครับผม ศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์ห้าสองห้าแล้วก็หกหนึ่งนะครับ นี่คือเลขสูตรหกหางที่คัดออกมาจากยี่สิบสี่หางนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาเก้าสามตรงๆ เลขชุดนี้เน้นตรงๆครับผม เลขสูตรของผู้เรื่องเน้นบนแล้วก็เน้นตรงๆครับ
บ่กลับบ่ค่ะ ตรงเลยบ่ต้องกลับ
เน้นตรงครับ เน้นตรงนะครับเอาแล้ววันนี้ในส่วนเลขฝันนะครับ ฝันนี่จากที่เล่ามาทั้งสามฝัน เริ่มจาก ผู้ชายตายนั่งอยู่เทั้งรถเข็นน้ำเหลืองไหลน่องเต็มพื้น
อืม
นะครับ อีกคนหนึ่งตายอยู่ไกลๆแต่ว่าคนนั้นนี่บ่ชัดเจนปานใดนอนแองแมงอยู่นะครับ
แม่น
แต่คนที่ชัดเจนคือนั่งอยู่เทั้งรถเข็นแล้วก็น้ำเหลืองไหลกินเหม็นคาครุ่งเนาะครับเนาะฝันที่ฝันที่สองซึ่งเป็นขึ้นเดียวกันก็คือขับรถไปครับขับรถอ่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ถอดพ่วงซาเล้งออก
เอาเอาล้มล้ม
คนมีโชคเป็นคนขับนะครับ พอเรื่องเป็นคนซ่อน
ไม่มีที่อยู่
ไปน้ำกันนะครับ ซึ่งทะเบียนรถกะเอ่อหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้านะครับกามาเข้าตัวนี้ครับเออผู้ชายตายตัวนั้นกับผู้ชายน้ำหาเนาะผู้ชายน้ำหาตายก็เป็นศูนย์กะชี้ชี้มาที่เลขตัวนี้เด้
แม่น
ล่าสุดครับเมื่อคืนนี่เอากีตาร์
อุ๊ยฮะ เฮ้ยกีตาร์จอมกวนแค่มึง
เอ อ
หนีนู่
รังแกมาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย
ตับขากล้องที่ร่มเหมือนนั่น
ตีค่อยๆนึงดอกเด้อกีตาร์อย่าโกรธให้กันเด้อ
อืม FC ความสิวิน
เออ เอาเอาต่อครับผมต่อ มานี่กะ
ขอโทษเด้อหมามันมากวน
ล่าสุดที่ฝันเมื่อคืนเนาะฝันเมื่อคืนนี่ก็คือหมู่เพื่อนคนเดิมนะครับ ฝันเห็นหมู่คนนี้ย่ามใดเลขถูกย่ามนั้นครับ ทุกงวดที่ฝันถึงคือ ถูกทุกงวดอีหลีเพราะเรื่อง
แม่นถือซึ่งงวด
ถูกทุกงวดอีหลี
ถ้าฝันเห็นมัน
ครับ บาดนี้เล่ามา มารอบนี้บ่ได้มาตายแล้วตายอีก แต่ว่ามากลางตรงเอาป่า
อืม แม่น
เนาะครับบ่ฮู้ว่าแปดนี่จะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆตรงนี่มันเป็นกลมๆนี่ ตรงเอาป่านี่มันน่าจะเป็นศูนย์อยู่เนาะ
มันเป็นหูบ่
แต่ว่าบ่ตีเออมันเป็นฮู้ แต่ว่าก็บ่ตีคือเอาพศเกิดกับอายุของเพิ่นเลย ก็คือเพิ่นเกิด05 เนาะเอ้า05อายุ61แล้วบ่
เนี่ย หกสิบเอ็ดอย่างเนี่ย
ย่าง61เนาะก็คือ60ย่าง61นั่นล่ะ
อืม แม่น
นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเกิดพศ05ครับผม เพราะฉะนั้น เลขบ้าคือฉี่มาแต่ว่าพอเรื่องมั่นใจว่างวดนี้มีศูนย์นะครับพอเรื่องบอกว่ามั่นใจว่างวดนี้มีศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นนี่
นั่น
เลขฝันนี่แหละครับ คัดออกมาตัวเดียวโลดศูนย์ห้าเนาะเอามานี่มันเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ครับพอเรื่อง โตที่จะเน้นนี่มีบ่พอเรื่องจะเน้นเลยบ่หรือว่ารอสก่อน
จะเอาไปพิจารณาก่อนเดี๋ยว นั่นจังนั่นอีกเดี๋ยว มันมือนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ยี่สิบแล้วบ่
เดี๋ยวนั้นจั่งนี้เดี๋ยวก็นี้จั่งนั้น
ครับ มื้อนี้ยี่สิบแล้ว เอาบ่เป็นหยังครับก็ยังบ่ทันเน้นก็ได้เพราะว่ายังเรายังเหลือเวลาอีก
หลายมืออยู่
หลายมื้ออยู่เนาะ
ใกล้มื้อจั่งค่อย
ใกล้มื้อเราก็จั่งค่อย
ออกสามสิบบ่
ค่อยเน้นก็ได้
ออกสามสิบ
ออกวันที่สามสิบ
แม่น ออกสามสิบ
ครับ
ยังหลายมืออยู่หรอก
หลายมื้ออยู่เลขออกวันที่สามสิบ
เป็นสิบมื้อพู้นล่ะ
อืม ใจเย็นเนาะ
อ้าวอันนี้ก็
เดี๋ยวสิตูเน้นให้อีก
ครับ
งวดนี้เอาไปให้เบิ่งก่อนเนี่ย
ครับให้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะของพระเรื่องนี่แหละครับ เลขมีอยู่หกหางครับ ทั้งเลขฝันเลขสูตรนะครับหกหางเท่านั้น
แต่ตัวมักเดี๋ยวนี้คือมักศูนย์หากับหนึ่งเจ็ดเนี่ยเนี่ย
ตัวให้ว่าตัวที่ชอบส่วนตัวเนาะ
แม่น
ชอบเป็นการส่วนตัวคือศูนย์หากับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นชิเน้นตัวไหนกะล่อล่อความฝันก่อนล่อปูว่าเอาง่ายๆอะไปนะครับล่อปูว่าปูจะมาว่าจังได
สุกวังหันเลขแว้นสิออกคู่นี่ มันบ่ออก
ครับ
อาจสิมาออกสุกนี่
ลอยน้ำก้นมากบ่
นะหนึ่งเจ็ดนี่
มาน้ำก้น
มากนี่เด้หนึ่งเจ็ดกับศูนย์ห้าเนี่ย
งวดนี้บ่ครับให้ว่ามักแบบ
เออ
อืม
นับแบกอย่างแรง
อย่างแรงปานผู้เว้าสำหน่อยมักผู้สาว
เออ
<laughs> ไอ้ว่าเป็นขั้นๆเขาโลดดิ
อืม
ผู้เว้าสำหน่อยมักผู้สาวนี่
เป็นคันคัน เป็นไดน้อ
ฮะ เอาเป็นเป็นขั้นๆก็อยู่บ้านบ่ติดตัวมีแต่สิไปหาผู้สาว <laughs> เป็นจังซั่นนี่คันเว้าสำหน่อย
ขึ้นฮอดหลาย เนาะขึ้นฮอดหลาย
<laughs> คิดฮอดหลาย
อืม
บ่คือผู้บ่าวเฒ่าดิ
นี่แหละ เอาไปพิจารณาเบิ่ง
อืมผู้บ่าวเฒ่าสิไปร้องแต่คาราโอเกะอย่างเดียวนี่ผู้บ่าวเฒ่า
ผู้บ่าวเฒ่าว่าติ
เออ อ่าโอเคอ่ะ
เอา ครับผม
อ่าเอารบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี้เนาะ
ครับผมครับ
อ่าว่ามีหยังเพิ่มเติมแล้วเนาะครับผม
อืมคุณน่ะมื้อหน้าคุณน่ะ
อ่า
ครับผมขอบคุณครับคุณเรื่องขอบคุณคร
คร
ขอบคุณค่
ับ
ับขอบคุณครับ
ะ